คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อนะครับสำหรับงานสัมมนาที่จัดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเกี่ยวข้องกับหัวข้อว่ากฎหมายของตลาดทุนตลาดเงินของไทยกับการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนตอนนี้คืบหน้าถึงไหนและพร้อมหรือเปล่า ปรากฏว่าคุณวิรไทยสันติประภพนะครับรองผู้จัดการของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยฉายภาพไปเห็นว่ายังมีกฎหมายอีกหลายอย่างด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับภาษีของบ้านเราซึ่งไม่เอื้อต่อการลงทุนในตลาดหุ้นข้ามประเทศรวมถึงการลงทุนในตลาดหุ้นของไทยด้วยครับยกตัวอย่างมาหลายตัวนะครับแต่ว่าในภาพรวมหลักๆก็คือเวลาเราพูดถึงการลดหรือว่าการยกเว้นภาษีในตลาดทุนเมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสังคมจะมองในด้านไม่ดีมองว่าจะทำให้การจัดเก็บรายได้ของภาครัฐนั้นลดน้อยลงแต่ดร.วิรไทยเขามองว่าความจริงภาษีเหล่านี้ของเดิมเนี่ยไม่ได้มีการจัดเก็บหรือว่าจัดเก็บไม่ได้เลยมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำให้การจัดเก็บรายได้ของรัฐลดลงครับเพราะของเดิมไม่เคยมีการจัดเก็บมาก่อนยกตัวอย่างเช่นการยกเว้นภาษีธุรกิจเงินทุนร่วมลงทุนนะครับหรือที่ใช้ชื่อว่า Venture Capital ไทยกับมาเลเซียเนี่ยพยายามผลักดันเรื่องนี้มาพร้อมๆกันเมื่อ10 กว่าปีก่อนปรากฏว่ามาถึงวันนี้ครับ Venture Capital ที่จดทะเบียนในมาเลเซียมีขนาดมูลค่าทรัพย์สินมากกว่าบ้านเราถึง400 กว่าเท่าขณะที่ของไทยนั้นมีแต่หดตัวลงหดตัวลงครับด้วยความที่มีการไประบุเงื่อนไขเอาไว้ว่าของไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องมาลงทุนในธุรกิจ SME และตอนออกไปก็ต้องเป็นธุรกิจ SME ด้วยก็เลยขัดกับหลักการที่เวลาใครมาลงทุนในธุรกิจอะไรก็อยากจะให้ธุรกิจขยายตัวก็เลยไม่เอื้อต่อการลงทุนนะครับยังไม่หมดครับนอกจากนี้ยังมีกฎหมายอีกหนึ่งอย่างบริษัทที่จดทะเบียนขั้นที่2หรือว่า Dual Listing นะครับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจำกันได้ว่ามีธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง CIMB เคยประกาศว่าจะมาลงทุนในเมืองไทยและมีการขายหุ้นในเมืองไทยด้วยตั้งแต่2ปีก่อนแต่ผ่านมา1ปีครับประเทศไทยยังแก้ไขกฎหมายด้านภาษีไม่ได้เขาก็ต้องไปขอมติจากที่ประชุมของผู้ถือหุ้นมาใหม่ก็เลยทำให้ไทยนั้นยังชวดโอกาสนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องปรับกฎหมายหลายอย่างเพื่อที่จะเอื้ออำนวยทั้งให้นักลงทุนไทยเนี่ยมีโอกาสลงทุนในบริษัทต่างชาติรวมถึงให้เรามีโอกาสที่จะไปลงทุนในตลาดหุ้นต่างชาติเช่นเดียวกันลองฟังเสียงของดร.วิรไทยสันติประภพดูครับ
เราพยายามที่จะส่งเสริมการซื้อขายหุ้นข้ามตลาดอาเซียนด้วยกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าไปดูเนี่ยนะครับ ผลิตภัณฑ์ในอาเซียนหรือบริษัทจดทะเบียนในอาเซียนเนี่ยค่อนข้างจะเสริมซึ่งกันและกัน ประเทศไทยก็มีอุตสาหกรรมพลังงานค่อนข้างมากนะครับ สิงคโปร์ก็มีอุตสาหที่เป็นอุตสาหกรรมจริงๆค่อนข้างมากที่เป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับ มาเลเซียอาจจะมีพวกอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องเกษตรใหญ่ๆซึ่งเมืองไทยไม่ค่อยมีนะครับนักลงทุนก็มีความหลากหลายนักลงทุนไทยเป็นนักลงทุนบุคคลรายย่อยมากในมาเลเซียนักลงทุนสถาบันมากนะครับและนักลงทุนสถาบันในมาเลเซียวันนี้เขาก็ไปลงทุนทั่วโลกเวลาที่พูดถึงลงทุนต่างประเทศเขาก็ไปลงทุนใน นิวยอร์กไปลงทุนในโตเกียวไปลงทุนในฮ่องกงทำไมเขาไม่มาลงทุนในประเทศไทย นะแล้วถ้าเราสามารถดึงนักลงทุนในอาเซียนเข้ามาในประเทศไทยได้มากขึ้นหรือนักลงทุนในอาเซียนลงทุนข้ามกันเองได้มากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตลาดมีเสถียรภาพมากขึ้นไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นที่กรีซหุ้นไทยก็ตก เพราะว่านักลงทุนมาจากยุโรปเป็นส่วนใหญ่แล้วก็กลัวนะเพราะฉะนั้น ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำอยู่ก็จะติดเรื่องภาษีนะครับเรื่องภาษีค่อนข้างมากที่กฎเกณฑ์ด้านภาษีของเราเนี่ยอาจจะล้าหลังนะครับอย่างเช่นวันนี้กฎหมายภาษีบอกว่าถ้าเกิดได้ปันผลจากหุ้นต่างประเทศเนี่ยนะครับต้องนำมารวมเป็นรายได้เสียภาษีตามอัตราก้าวหน้า
อืม ฮะ
นะใครเสียภาษี 20% ก็ต้องเสีย 20% ใคร 30 ก็ต้องเสีย 30% แล้วก็ต้องมารวมเป็นปลายปีนะครับแต่ถ้าทิ้งไว้นอกประเทศให้ข้ามปีภาษีถือว่าเป็นช่องโหว่อยู่ไม่มีใครไปตามนะเราก็พยายามอยากจะทำพวกนี้ให้มันเป็นมาตรฐานที่ชัดเจนที่โปร่งใสนะครับว่าใครที่ไปลงทุนถ้าเขาได้เขาให้เงินกลับมาก็ได้กลับมาแล้วก็เสียภาษีให้ถูกต้อง
อืม
10% เหมือนที่เขาลงทุนในบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยนะครับทำให้อัตราภาษีเท่าเทียมกันเพราะว่าประเทศอื่นเขาให้เราเราก็ต้องให้เขาเพราะเราหวังว่าจะให้มีธุรกรรมข้ามประเทศเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม ครับ
นั่นอย่างที่ผมเรียนว่าเรื่องภาษีเนี่ยที่ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วท่านอย่าคิดว่าเวลาที่ไปเสนอขอยกเว้นขอลดภาษีเนี่ยหมายความว่าจะทำให้รายได้ของประเทศลดลงนะ
ฮะ
หลายครั้งการยกเว้นภาษีหรือลดภาษีของตลาดทุนเนี่ยทำให้รัฐบาลเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะว่ากลไกของตลาดทุนเป็นกลไกที่เน้นในเรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับตัวอย่างที่ผมขออนุญาตกราบเรียนเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือว่าท่านอาจจะได้ยินว่าได้มีแนวคิดที่จะยกเว้นภาษีให้กับบริษัทที่เข้าจดทะเบียนใหม่ที่เป็นบริษัทขนาดเล็กในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
MAI นะครับเมื่อก่อนภาษีอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลทั่วไปอยู่ที่30%นะครับก็มีรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาที่ลดให้เหลือ25%นะครับ เรากลับไปดูในช่วง3ปีของบริษัทก่อนที่เข้าจดทะเบียนกับ3ปีหลังเข้าจดทะเบียนนะครับ3ปีหลังเข้าจดทะเบียนรัฐบาลเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นประมาณ 106% โดยที่รายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่เป็นเพราะว่าบริษัทเมื่อเข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์จะไม่สามารถทำ2บัญชีได้ นะจะเป็นบัญชีเดียวนะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้เป็นกลไกของตลาดทุนต้องมีผู้สอบบัญชีเข้าไปตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นการลดภาษีเป็นการดึงให้มีบริษัทเข้ามาสู่กลไกที่เป็นระบบเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นการจูงใจมากขึ้นและในที่สุดทำให้รัฐบาลก็เก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นตัวอย่างที่ขออนุญาตยกไว้เป็นให้ท่านได้พิจารณาครับ
ครับ
ในขณะที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของภาษีให้สอดคล้องกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ
ครับ
บรรดาภาคธุรกิจเองก็ต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวกันหน่อยนะคะจะเห็นได้ชัดเจนว่าบรรดาแบงก์ต่างชาติที่เขาเข้ามาลงหลักปักฐานนะคะที่บ้านเราเพื่อที่จะขยายฐานลูกค้าแล้วก็เจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ในประเทศไทยนะคะแบงก์ของไทยเองก็ต้องเดินหน้าไป เปิดตัวที่ต่างประเทศด้วยเพื่อที่จะมีการขยายฐานลูกค้าซึ่งวัตถุประสงค์ก็อาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะคะในกลุ่มของธนาคารยักษ์ใหญ่ของบ้านเราหนึ่งในนั้นก็มีธนาคารกรุงเทพนะคะที่ก่อนหน้านี้มีการเดินหน้าไปเปิดสาขาที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะที่เมืองสุราบายาเรียบร้อยแล้วนะคะสาเหตุที่ต้องเดินหน้าก้าวเข้าสู่สังเวียนของเวทีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่กำลังจะมาถึงนะคะก็เป็นเพราะว่าทางธนาคารกรุงเทพต้องการที่จะรองรับการทำธุรกรรมทางการเงินของลูกค้าให้ครอบคลุมทั่วโลกนะคะและที่สำคัญค่ะต้องการที่จะผลักดันให้กลุ่มลูกค้านั้นมีการขยายฐานมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างทางด้านของคุณโฆสิต คว่ำเปลี่ยนรัฐนะคะประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงเทพนะคะก็ได้เดินทางไปในทริปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ได้มองเห็นศักยภาพของเมืองสุราบายานะซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่กำลังพัฒนาให้เติบโตยิ่งขึ้นนะคะที่สำคัญถือว่าเป็นฮับที่ดีค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นเมืองที่อยู่ใกล้เคียงกับหลายๆเมืองนะคะซึ่งน่าจะผลักดันให้ เศรษฐกิจในบริเวณพื้นที่นั้นเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ที่สำคัญอินโดนีเซียนั้นมีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจสัดส่วนสูงถึงประมาณเฉลี่ยปีละ 6-7% นะคะแล้วก็มีการตั้งเป้าด้วยว่าหลังจากนี้ไปจะผลักดันให้มีกลุ่มคนชั้นกลางมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อลดปัญหาความยากจนพอมีกลุ่มคนชั้นกลางมากยิ่งขึ้นธุรกรรมในการทำการเงินเนี่ยก็น่าจะมีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการเดินหน้าไปเปิดสาขาแล้วก็รองรับกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างแท้จริงนะคะ
แล้วนอกจากอินโดนีเซียแล้วนะครับ ตอนนี้ทางแบงก์กรุงเทพเนี่ยก็กำลังขอทางธนาคารกลางของกัมพูชาในการไปเปิดสาขาด้วยเหมือนกัน แล้วก็เล็งๆที่พม่าด้วยนะฮะ
ค่ะ
พูดถึงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วไม่ใช่แค่ธุรกิจยักษ์ใหญ่นะครับที่ท่านจะเป็นโอกาสในการไปลงทุนในต่างประเทศได้ แม้แต่ธุรกิจแฟรนไชส์เล็กๆเองก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับ มีข้อมูลน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมครับ จากบริษัทแฟรนคอร์ประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัท Business Coach and Consulting นะครับ คือคุณพีรพงศ์กิติเวชโภคาวัฒน์ก็ให้ภาพรวมก่อนคุณผู้ชมครับ ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยธุรกิจแฟรนไชส์ของไทยมีอยู่ทั้งหมด 516 รายด้วยกัน แล้วมีการประเมินว่าปีนี้น่าจะมีการเปิดตัวแฟรนไชส์ใหม่ๆของไทยประมาณ 46 รายนะครับ ก็จะทำให้ปี 2555 ก็จะมีธุรกิจแฟรนไชส์ของบ้านเราเป็น 562 รายนะฮะ อันนี้กราฟิกผิดเล็กน้อยนะครับ ส่วนมูลค่าของธุรกิจมากน้อยขนาดไหน ปีนี้น่าจะเติบโตได้จากปีก่อนประมาณ 12% ครับ มาอยู่ที่ 70,000 ล้านบาท สิ่งที่จะตามมาครับ พอธุรกิจแฟรนไชส์เติบโตขึ้นมาก อย่างหนึ่งที่เราน่าจะได้เห็นชัดเจนก็คือค่าธรรมเนียมแรกเข้าน่าจะถีบตัวสูงขึ้น จากของเดิมเนี่ยค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 28,600 บาทต่อสาขา น่าจะมีการขยับขึ้นมาหลายเท่าเลยนะครับ กลายมาเป็น 300,000 บาทต่อสาขา ยิ่งถ้าเกิดธุรกิจไหนมีโอกาสประสบความสำเร็จมากหรือว่าชื่อดัง ค่าธรรมเนียมแรกเข้ายิ่งแพงนะครับ ขณะเดียวกันครับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะมาถึงในปี 58 ตอนนี้มีหลายธุรกิจของเพื่อนบ้านเรากำลังจ่อเข้ามาในไทยแล้วนะครับ โดยเฉพาะจีนกับฟิลิปปินส์แต่แน่นอนครับว่าย่อมเป็นโอกาสที่แฟรนไชส์ของบ้านเราเองจะสามารถไปเปิดในต่างประเทศได้ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพกับการรักษาวิธีการบริหารจัดการเอาไว้ จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อยากฝากไปถึงผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ ทิ้งท้ายช่วงนี้นะคะกับช่วงของ
ครับ
Marketing กวนนะคะการเขียนอัตชีวประวัติของผู้เสียชีวิตนั้นจะเกี่ยวข้องกับ Marketing อย่างไร เดี๋ยวไปหาคำตอบกันในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The greatest love
อย่าร้องอย่าร้อง
of all
ด้วยความเคารพเลยนะ อาจารย์เป็นคนที่ผมนับถือสมมติวันหนึ่งอาจารย์ไม่อยู่ในโลก
ทำไมผมร้องเพลงไม่ดีไง
สมมติอาจารย์วันหนึ่งไม่อยู่ในโลกแล้ว สมมุตินะครับ อาจารย์จากไป อาจารย์จะมีความ happy ไหมถ้าเกิดว่าใครต่อใครก็จะเข้ามาทำ อัตชีวประวัติของ หลินน้อยปีเตอร์กัน
ฮะ
ขาย
โอ้โหดีสิ
หนังสือปีเตอร์กัน
ชื่อผมยังอยู่ผมชอบ
งกงก
ไม่ใช่ผมงกชื่อเสียงผมงกความโรแมนติกผมงกว่าเขายังจำผมได้หรือเปล่า
อาจารย์เห็นแก่เงิน อาจารย์ไม่คิดหรอกว่าคนที่เขียนถึงอาจารย์จะเขียนได้ถูก
ไม่
ตามอักขระของความจริง
ไอ้อยู่นั้นอยู่ที่ว่าเราเตรียมการว่าเท่าไหนว่าในระหว่างที่เราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยดำเนินยังไงมีอะไรเข้าบันทึกบ้าง
แสดงว่าเขาเป็นคนที่เห็นด้วยที่ใครต่อใครก็ออกมาหากินกับซากศพของวิทนีย์ ฮูสตัน
เราไม่อยากจะพูดนะ Sony Music เนี่ยตัวดีเลย นะหลังจากที่ผมออกไปแล้วเนี่ยนะครับ
พูดเยอะๆพูดเยอะ
เมื่อก่อนที่ก่อนเนี่ยบริษัทกำลังจะมันย่ำแย่อยู่ไมเคิลแจ็คสันตายเท่านั้นนะขนกันแหลกลานขายกันโอ้โหกันนำชัมโบ
เฮ้ย และปรากฏว่าบริษัท
นั่นหากินกับคนตายเปล่า
หากิน
ฮะแต่ก่อนนี่ก็รอยอัลบิสันและอื่นๆตอนนี้มาและวิทนี่ตายแหมเต็มที่เต็มที่รวยรวย
ตอนที่ไมเคิลแจ็ค สันตายเนี่ยบริษัทโซนี่ up ขึ้นเลยเหรอ
อัพทันทีเลย18 28 38อัลบั้มเอามาขนมาขายหมดนะสร้างเพิ่มอีกไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยอัลบั้ม
แต่มันถูกต้องไหมอ่ะสมมติเขาจะบอกว่าก็มันเป็นการที่จะแบบว่าล้ำลึก memory อะไรให้กับผู้ตาย
มันก็ใช่
ถ้าเป็นการหากินกับคนตายแล้วการที่ไม่หากินทำยังไงอ่ะ
มันก็ใช่ มันก็ใช่ถ้างั้นคุณก็ร่องเรียงร้อยให้ดีสิครับอย่าเป็นทำอย่าที่อะไรอย่าทำเป็นแกงโฮ
โอ้
มักง่ายในการที่ดันอะไรต่างๆออกมาจนกระทั่งเละเทะไปหมดโดยที่ไม่มีระเบียบการที่จะนำเสนอให้ถูกต้อง
ถ้าใครเห็นคุณค่าบ้างถ้าเขาบอกว่าเราต่างมาเรียงร้อยอ้อยส้อยเชื่องช้าแช่มช้อยแล้วปรากฏว่าหาไปที่อื่นออกมา15เล่ม
อืม
สังคมไทยได้ละเอียดอ่อนกันบ้างหรือเปล่า
อืม
คนทำละเอียดอ่อนถูกต้องแต่ว่า สังคมไทยทั้งหมดได้พร้อมจะละเอียดอ่อนกับงานดีๆบ้างหรือเปล่าถ้าเป็นสตีฟจ็อบส์ตายไปแล้วมีหนังสือออกมา23เล่ม
อ่า อันนั้นน่ะเพราะว่าเขามีอะไรให้พูดมากพอ แต่ต้องยอมรับนะสตีฟจ็อบส์เตรียมตัวให้ดีก่อนตายสตีฟจ็อบส์รู้ว่าตัวเองมันจะตายมาก่อนสตีฟจ็อบส์แม้กระทั่งพูดว่านะคิดซะว่าตายสิแล้ววันนั้นน่ะคุณจะทำงานอย่างเต็มที่
ถ้าเกิดไมเคิลสันตาย ถ้าเกิดนิวสันตาย แล้วค่ายเพลงดัง ต่อไปควรจะมีใครตาย แล้วค่ายเพลงอยู่ได้ ผมหรืออาจารย์ปีเตอร์
มันไม่สำคัญหรอกครับสำคัญว่าถ้าเขาตายไปแล้วเราสามารถจะใช้แนวทางเขามาเปล่า ผมยกตัวอย่างคนหนึ่งนะฮะ
อืม
พูดแล้วไม่ฟัง
เอ้ย
ตัดหูก็แล้ว
อ๋อ
ตายที่สุดก็ฆ่าตัวตายแวนโกะ
แวนเกียง <laughs>